สวัสดีครับ มาพบกับข่าวจิกกัดกับ Main Stand และพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับฟาบริซิโอ โรมาธนากระไรแม่มา มาพบกับเรื่องราวของผมวันนี้กันเลยนะครับฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ดูเป็นแมตช์นัดชิงชนะเลิศบราซิลกับอิตาลีที่ โรเบโต บาโจยิงจุดโทษพลาดและทำให้ บราซิลได้แชมป์ไปนั่นเป็นเป็นครั้งแรกที่ดูที่ดูที่ดูบอลเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มดูบอลมาเรื่อยๆถามว่ามีมีทีมไหนที่ตอนนั้นยังแบบไม่มีทีมชาติที่เชียร์แบบจริงๆจังๆอ่ะเพราะว่าเราเราอินกับการดูบอลสโมสรมากกว่าแล้วก็ค่อยมาดูบอลโลกแต่ถามว่าครั้งแรกที่ดูบอลโลกคืออิตาลีกับบราซิลแมตช์นั้นแหละปีเก้าสี่ที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพจำได้หลังจากนั้นมาอีกสี่ปีปีเก้าแปดเนี่ย ปีเก้าแปดเริ่มเริ่มดูฟุตบอลจริงจังมากขึ้นช่วงนั้นก็คือเริ่ม เชียร์อังกฤษก่อนเพราะว่าเราเราดูแต่บอลฟุตบอลอังกฤษไงเราไม่เคยดูว่าแบบมันมีชาติไหนที่แบบเล่นอะไรยังไงบ้างจนเรามาเชียร์ทีมชาติอังกฤษเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่า ไมเคิลโอเว่นจากลิเวอร์พูลติดทีมชาติด้วยก็เลยก็เลยเชียร์แล้วก็แมตช์ที่จำได้ของไมเคิลโอเว่นกับทีมชาติอังกฤษก็คือที่เสมอกันไป สองสอง แล้ว ลูกแรกบาติสตูต้ายิงก่อนจุดโทษแล้วก็อลันเชียเรอร์มันยิงจุดโทษอีกทีนึงเสมอ แล้วก็โอเว่นแหวกเข้าไปยิงขึ้นนำ สองหนึ่ง หลังจากนั้นก็ฮาเวียร์เซเนติมันยิงตีเสมอ สองสอง แล้วก็มาดวลจุดโทษกันแต่ก่อนจะดวลจุดโทษเนี่ยคือเดวิดเบคแฮมโดนใบแดงและคือแมตช์นั้นเนี่ยมันเป็นแมตช์ที่ทำให้ อังกฤษกับอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นคู่ปรับตลอดกาลเพราะว่ามันเป็นการแบบทำให้รู้สึกว่าคนอังกฤษเนี่ยเขาแบบไม่ชอบคนอาร์เจนตินาจากแมตช์นั้นเนื่องจากที่เดวิดเบคแฮมไปเหมือนไปสะกิดขาดิเอโกซิเมโอเน่แล้วก็แล้วทำให้เบคแฮมโดนใบแดงส่วนเบคแฮมก็จะเป็นเหมือนแบบคนบาปของประเทศอังกฤษอยู่อยู่พักหนึ่งอ่ะ อืมก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออแมตช์นั้นมันเป็นมันก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เป็นความทรงจำที่ดีถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่าเราเชียร์ทีมชาติอังกฤษไงแล้วแมตช์นั้นคืออังกฤษมันมันตกรอบโดยการแพ้จุดโทษคนที่ยิงยิงไม่เข้าจำได้คือพอลอินกับพอลสโคพอลสโคยิงคนสุดท้ายแล้วก็ จบเลยแต่ว่ามันจะมีอีกรอบหนึ่งที่เหมือนกับว่าอาร์เจนตินาเข้าไปในปีนั้นปีเดียวกันเลยปีเก้าแปด เข้าไปเจอกับฮอลแลนด์แล้วฮอลแลนด์ชนะ สองหนึ่ง จำได้ว่าที่เริ่มเชียร์ฮอลแลนด์จากแมตช์นั้นเลยเพราะว่าชอบเดนิสเบิร์กแคมป์ที่เขายิงแบบ ไม่รู้ว่าแฟรงค์เดบัวหรือโรนัลเดบัวโยนมาแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์ใช้เท้าขวาจับบอลลงหนึ่งทีแต่งหนึ่งทีแล้วก็ดีดไซก้อยเข้าไปนาทีสุดท้ายทำให้ฮอลแลนด์เข้าไป ผ่านเข้ารอบ semi-final นั่นแหละอันนี้คือแบบเป็นแมตช์แห่งความทรงจำแมตช์แรกที่รู้สึกว่าแบบมันมันเป็นมันเป็นสองแมตช์ในความทรงจำในปีเดียวเลยคืออังกฤษกับอาร์เจนตินาแล้วก็ฮอลแลนด์กับอาร์เจนตินาแล้วก็ทำให้ทำให้ผมเนี่ยมาเชียร์ฮอลแลนด์ เต็มตัวเลยในในวันนั้น ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเป็นฟุตบอลโลกในความทรงจำของผมตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมจำมาตลอดว่าแบบผมเชียร์ฮอลแลนด์นะชอบเลยอ่ะชอบแบบชอบฮอลแลนด์มากๆเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเหมือนแบบเชียร์แล้วเสียใจไปสักทีเดียวแต่เราก็แค่แบบมีทีมอื่นเชียร์บ้างอ่ะมีอย่างเยอรมันบ้างนิดนิดนึงสเปนนิดนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะวันเขาสวยงามไอ้แมตช์อีกแมตช์นึงที่ที่เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดก็คือปี สองพันสิบสี่ ที่เยอรมันชนะบราซิลเจ็ดประตูต่อหนึ่งที่บราซิลเป็นเจ้าภาพอันนั้นก็เป็นแมตช์ที่แบบว่าจำได้ว่าไปดูบอลโลกที่วัน Full Moon Party ที่เกาะสมุยเออแล้วมันเป็นบรรยากาศที่สนุกมากมีคนแบบเยอะแยะเชียร์บอลด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวความทรงจำฟุตบอลโลกของผมที่ที่เล่าไปก็มันมันจะเป็น moment ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีแบบแมตช์ที่ตราตรึงหรือเป็นแมตช์ที่แบบดีใจหรือเสียใจมากแต่ว่ามันเป็นแบบเป็น moment ที่แบบว่า มันมันน่าจดจำมันมีอะไรน่าจดจำมากๆในในในเรื่องของฟุตบอลโลกนะฮะมันมีอะไรน่าจดจำมากๆเลยแล้วก็ยังไงก็อยากให้ติดตามคอนเทนต์ฟุตบอลโลกของ Main Stand ด้วยนะครับทั้ง Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ที่หลากหลายทั้งสาระความรู้และความบันเทิงทางช่อง Main Stand ช่วยกดไลค์กดใส่สครับเอ้ยกด Subscribe เอ้ยถูกแล้วแล้วก็ทาง YouTube TikTok Facebook อ่ะนะกดยัง กดยัง